รถทีมงานนี้ก็ส่วนมากก็จะเปิด อ่าด้านหน้าออกนะครับ กันชนกันเชิญนี่ต้องเอาออกครับอันตรายครับวิ่ง งานดิน หน้าฝนแบบนี้นะครับ คันนี้ก็ อ่า น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับคันนี้ เป็นรถของสรครับสรหม้อใหญ่คันที่เขาขับ ประจำนะครับทุกวันนี้ก็จ้างคนขับนะฮะ ทุกวันนี้จ้างคนขับ ก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็มาอยู่กับช่องไร้สังกัดดังซึ้งฮะ อ่ะยามสายๆสักหน่อยครับ สามถึงสี่โมงเช้านะ เข้ามาดูทีมงานของสร ใช้รถ อ่า เอส เค ร้อยยี่นะครับ ตักดินใส่ดำครับสวยๆหน้าดิน หน้าดินสวยมาก รถทีมงานวิ่งอยู่ห้าคันพี่น้อง วิ่งอยู่ห้าคัน โอ้ฝาท้ายเปิดคันนี้ อันนี้ฝาท้ายเปิด คันนี้ก็ อ่า คนไหนที่ได้ติดตามคลิปของสรหรือว่าเสียดมนะครับ ก็น่าจะรู้ว่า อ่าคันนี้ ทำอะไรมาบ้างนะครับคงจะไม่ต้องบรรยายนะครับคันนี้ จัดเต็มครับ จัดหนักจัดเต็มเลยคันนี้เครื่องสุดยอดความแรง แต่ว่าคนขับนี่ ก็ คนที่ได้ติดตามคลิปของไร้สังกัดก็น่าจะรู้ว่าหรือว่าปาตุงน่าจะรู้ว่าใครมาขับคันนี้นะฮะ โอ้โห ช่วงนี้รถวิ่งไวมากครับ ฝาท้ายไม่ปิด ฝาฝาท้ายมันไม่งับนะ รู้ว่าที่ลงจะระเบิดไหม สายดำต่ำมากนะคันนี้ คันนี้เป็นอ่าม่วงครับ เอ๊ม่วงแบบนี้ทำไมมันออก อ่าทางหัวนี่จะเจียวๆอยู่ครับแต่ว่าทางด้านกระบะจะออกทึบๆ อ้าว มีเสียงครับมีเสียง อ่า โอ้อุ้มเต็มปุงกีพี่น้อง อย่างนี้ก็เต็มไวครับถ้าได้อุ้มเต็มปุงกีขนาดนี้นะครับ ดูครับถึงดินดานแล้วนะ โอ้ด่านอย่างนี้ดินแห้งนะไปเอาไปปูทางได้ครับ เต็มแล้วฮะโอ้ แป๊บเดียวครับ เมกาแคปนะครับ เมกาแคปคันนี้ อ่า ดูเหมือนจะบึกบึนนะฮะมองไปอ่าดูเหมือนจะใหญ่กว่าเจ้าน้องใหม่ของเรานะครับ น้องใหม่ของเราดูบางๆนะครับแต่ว่าเจ้าคันนี้ดูเหมือน อ่า เหล็กเขาอาจจะหนากว่าหรือเปล่านะครับแล้วเขาก็ดูแบบ โครงสร้างเขาสูงกว่านะ ดูบึกบึนนะครับคันนี้ แต่ว่ารถของอ่าอ่าไร้สังกัดนี่ อ่าดูออกจากบอบบางนิดนึงนะครับ เพราะว่าอ่าทางด้านอ่าบังฝุ่นด้านกันชนนี่เราเอาออกหมดเลยนะครับ เราไม่เอาไว้นะ เพราะว่าการวิ่งดินแบบนี้นี่ ฝุ่นเยอะๆแบบนี้นี่ถ้าเราติดบังฝุ่นไว้นะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยกรองไม่ต้องพูดถึงนะครับ กรองนี่ ขนาดว่าเป่าทุกวันนะครับเป่าทุกวันนะครับกรองไม่ใช่ว่า วันเว้นวันนะครับ กรองนี่สั่งให้เป่าทุกวันเลย ขนาดว่าเราถอดบังฝุ่นหน้าแล้วก็บังฝุ่นตัวท้ายล้อหลังออกนะครับ ยังขนาดนี้นะฮะโอ้โหถ้า อ่าคันไหนที่อ่า ติดบังฝุ่นเต็มนะครับแล้วก็มาวิ่งนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องการ อ่า ฝุ่นในกรองนะครับ ว่าสุดยอดมากนะฝุ่น ทีมงานนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ได้ ดินขุดสวยงามมาก สุดยอด อ้าวเต็มแล้ว โอ้ตัวห้าร้อยนี่หายไปไหนเหลือแต่เลขศูนย์นะครับ ออกสับสองเลยครับ ออกหนึ่งมานิดเดียวสับสองเลย อ่ะนี่เห็นไหมครับพี่น้อง อ่าคนขับของคนนี้ก็เขาจะเอาด้านข้างออกเลยฮะสองข้างอันนี้เหลือไว้แต่อ่าทางรถ เข้าไปเข้าไปเอาดินนะครับฝั่งนี้ก็จัดการเสร็จ คือว่า อ่าเก็บด้านข้างอ่า สามด้านนะครับอ่ะ พูดตรงๆว่าเก็บสามอ่าด้านข้างสามด้านเสร็จก่อนไส้ในก็คือว่ามาเอาทีหลังครับพี่น้อง ตัวนี้ก็อ่าต้องให้ทางมันกว้างสักหน่อยนะครับ เพราะว่า อ่ามีอันตรายกับ รถหกล้อนะครับดินแบบนี้ก็เป็นดินสไลด์นะฮะ เป็นดินสไลด์พี่น้องฝั่งนี้ยังดูไม่สไลด์เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า เอ่อด้านนี้ นี่ฮะ นี่นี่นี่อันตรายครับเห็นไหม เนี่ย หกล้อต้องระวังนิดนึงนะครับให้เอฟไปฝั่งโน้นเยอะๆครับ ถ้าสไลด์ลงมานี่ตกมา อ่า ตกมาในสระเลยนะฮะ อ่ะเจ้าอาร์มก็ แสดงว่าเสี่ยหมูยังไม่ อ่าวิ่งงานนะครับ อ่าเขาก็ยังวิ่งร่วมอ่า อยู่กับ อยู่กับอ่า อ่าทีมงานของ อ่าแม่ซอรอนะครับพี่น้อง เป็นทีมงานเป็นครั้งแรกนะครับของรถไร้สังกัดที่ได้เข้ามาวิ่งร่วมทีมงานนี้นะครับ ก็เป็นเหตุบังเอิญนะฮะ เป็นเหตุบังเอิญ อ่ะตอนนี้มาอีกแล้วคันหนึ่งครับ คันนี้ก็น่าจะเป็นรถบริษัทนะครับคันนี้ สอสุพัฒน์ การช่าง โครงสร้างบึกบึนนะครับ ไม่เหมือนไร้สังกัดนะไร้สังกัดเนี่ยดูเหมือนจะบอบบางนะครับ ไร้สังกัดนี่จะเป็น เจ โอ เจ็ด อี นะครับพี่น้อง เจ โอ เจ็ด อี ฮะ โอ้มีดินเละๆอยู่นะครับ มันมีน้ำออกช่วงด้านอ่าช่วงด้านบนนะฮะ อ่ะเต็มแล้ว มาดูไร้สังกัดคันนี้ใส่เยอะไหม ทีมงานนี้เขาใส่เยอะขนาดไหน อ่าพอประมาณนะครับ อ่าก็ถือว่าไม่เยอะไม่ไม่เยอะไม่น้อยไม่มากไม่น้อยนะฮะพอดีพอดีครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็อ่าบายบายนะครับสวัสดีครับ